สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ระดับโลก Fiat กับรุ่น 780 Deluxe ปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ บอกเลยว่ารุ่นนี้มาในสไตล์พรีเมียม สมชื่อ Deluxe จริงๆ และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะรวมถึงราคาที่จำหน่ายในไทยว่าคุ้มค่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fiat 780 Deluxe ปี 2026 มากับรูปทรงที่ทันสมัยดูหรูหราและโฉบเฉี่ยวตัวถังมีความโค้งมนสไตล์ยุโรปที่ลงตัวกับเส้นสายที่คมชัด ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ matrix LED ที่ดีไซน์ให้บางเฉียบและทันสมัย พร้อมไฟ daylight ที่เป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าขนาดใหญ่เคลือบโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับด้านหน้า ฝากระโปรงหน้ามีลายเส้นนูนเล็กน้อยให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่แบบ diamond cut เสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถ และที่สำคัญรุ่นนี้มีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างจนถึงเบาะหลังเลยทีเดียว เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศโปร่งโล่งเวลาเดินทาง ด้านสมรรถนะ Fiat 780 Deluxe 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบเบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 7 สปีดที่ตอบสนองได้ไวและนุ่มนวลการขับขี่ในเมืองทำได้ดีมากพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำส่วนการเร่งแซงบนถนนหลวงหรือทางด่วน รถก็ให้พลังที่เพียงพอไม่หน่วงการเก็บเสียงถือว่าอยู่ในระดับดีห้องโดยสารเงียบแม้ขับที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบช่วงล่างปรับจูนมาได้ลงตัว ทั้งนุ่มนวลในเมืองและมั่นคงในทางโค้ง ถือเป็นรถที่ขับสนุกและนั่งสบายในเวลาเดียวกัน มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร Fiat 780 Deluxe 2026 เปิดประตูเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราทันสมัยตั้งแต่แรก เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้สีน้ำตาลเข้ม ตัดกับแผงคอนโซลสีดำแอร์ละลายไม้สไตล์ยุโรป หน้าจอแสดงผลคู่แบบดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment แบบสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินมีช่องชาร์จไร้สายพร้อมช่อง USB ทั้งหน้าและหลังเบาะหลังพับแยกได้แบบ 60:40 และมีที่วางแขนตรงกลางทำให้เหมาะกับทั้งการเดินทางในเมืองและการขับออกต่างจังหวัดกับครอบครัว ด้านความปลอดภัย Fiat 780 Deluxe 2026 ก็ไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบกล้องรอบคัน 360 องศาระบบช่วยถอยจอดระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ถือว่าให้มาเกือบครบในรถยุโรประดับนี้ สุดท้ายคือเรื่องราคา Fiat 780 Deluxe 2026 เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ 1,259,000 บาท โดยมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีหลักคือขาวมุกดำเงา และเทาเมทัลลิกเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้สมรรถนะและความหรูหราทั้งภายในและภายนอก บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่มองหารถยุโรประดับกลาง ที่ให้ความพรีเมียมแบบเต็มคัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถที่มีดีไซน์ไม่เหมือนใคร ขับดีฟีเจอร์ครบและดูดีทั้งภายนอกและภายใน Fiat 780 Deluxe 2026 อาจจะเป็นรถคันใหม่ที่คุณกำลังมองหาอยู่